สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าวตำรวจออกหมายเรียกแอ๊ด คาราบาว รับทราบข้อกล่าวหาคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีคุณแอ๊ดไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกับผู้ว่าสุพรรณบุรี พี่น้องประชาชนถามว่าการออกหมายเรียกคืออะไรการออกหมายเรียกหมายเรียกคือหมายของเจ้าพนักงานนะครับเจตนารมณ์ของการออกหมายเรียกก็หมายความว่าเรียกผู้ต้องหาไปรับทราบข้อกล่าวหา หลังจากนั้นผู้ต้องหามีทางเลือกหลายทางในการที่จะพูดคุยกับพนักงานสอบสวนหนึ่ง ไม่ให้การใดๆเลยขอให้การชั้นศาลก็ได้ ให้การรับสารภาพว่าทำผิดจริงก็ได้ ให้การปฏิเสธก็ได้ หรือให้การ ภาคเศษแบ่งรับแบ่งสู้ก็ได้ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับคุณแอ๊ด คาราบาวว่าจะ รับสารภาพปฏิเสธแบ่งรับแบ่งสู้ก็แล้วแต่ นะหน้าที่ของ ผู้ต้องหาหากไม่ได้ทำความผิดก็ปฏิเสธ ยกเหตุผลแห่งการปฏิเสธว่าเราพูดไปเพราะอะไร เข้าใจผิดสำคัญผิดบันดาลโทสะ ป้องกันตัวเองหรือมีความจำเป็นอะไรอย่างไรที่มีเหตุในการยกเว้นโทษวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าสุพรรณบุรีในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นข้าราชการเกี่ยวกับการบริหารราชการโดยสุจริตหรืออย่างไรแล้วแต่ นะ คุณแอ๊ด คาราบาวถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาก็เป็นเพียงถูกแจ้งข้อหายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าคุณแอ๊ดนั้น กระทำความผิดจริงนะ คดีนี้เป็นความผิดต่อส่วนตัวทางออกมีหลายทางหนึ่ง ตกลงกันได้ผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์นะหรือ ทำยอมชดใช้ค่าเสียหายเยียวยานะครับหรือสู้คดีเพื่อให้ชนะคดีทำได้หลายอย่าง ก็อยู่ที่คุณ แอ๊ด คาราบาวนะครับ ว่าคุณจะตัดสินอย่างไร นะขึ้นอยู่กับผู้ต้องหานะครับเห็นว่าข้อกฎหมายดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ